มีคนกลั่นมีคนกลั่นกรองไหมล่ะคะปลายทางมีคนกลั่นกรองพอไหมคะ
คือ ค่ะ คือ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 
คือทางเราเนี่ยตั้งใจให้ละแต่ว่าคนปลายทางที่เขาจะคอยตรวจรับว่าอันนี้มันเหมาะกับเขาไหมเนี่ย
คือตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องเรียนตรงๆว่า ถ้าโรงเรียนเนี่ยพอได้ได้ยินว่าบริจาคอ่ะเขาก็คงเอาหมด
เอาหมด
เขาเขารีบเอาหมดครับ
แหละ แต่ว่าในมุมของเรียนเองก็ก็อยากจะบอกว่าเขาอ่ะมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้วันนี้เนี่ยระบบการซื้อหนังสือ เมื่อ กี่สิบปีที่แล้วมันก็มีความต่างนะวันนี้เนี่ยโรงเรียนหลายแห่งครูก็ แข็งขึ้นเฮ้ยไม่เอานะประเภทยาเม็ดเนี่ยไม่เอาไอ้ยาชุดเนี่ยไม่เอานะมาอะไรก็ไม่รู้เขาขอเลือกอ่า
เอาเฉพาะโรคอืม
แต่เราก็บอกเขาว่าครั้งครั้งเนี้ยสิทธิ์ของเขาเนี่ยเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเอาเล่มนี้ไม่เอาเล่มนี้ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะกระจายข่าวไปยังไงให้เขารู้ว่าสิทธิของเขาเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
สิทธิของเขาที่เขาได้เนี่ยเขาคืออะไรแล้วก็หน่วยงานที่ที่จะรับเนี่ยมันต้อง เอ่อกระทรวงศึกษาต้องรับรอง นะคะไม่ใช่ว่าใครก็ได้มารับแล้วก็ไปเคลมภาษีอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เคสที่คุณมกุฏพูดถึงเนี่ยเดียนก็ไม่แน่ใจว่ามันก็อันนั้นคือเป็นแพ็กเกจ <laughs> หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะคะ
ค่ะ
คือเอ่อรู้รู้กันแล้วก็รับรับรับกันอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็ใช้ช่องว่างตรงนี้เป็นตัวตั้งเนี่ยเดียนก็ตรงนี้เดียน ก็ต้องขอข้อมูลเพิ่ม
แต่จะว่าไปนายกท่านนี้เขาก็ก็ใส่ใจเรื่องการศึกษามากเหมือนกัน
ก็ก็นายกจบจากออกซฟอร์ดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
คุณ อ่าคุณคุณมกุฏได้เคยเคยเข้าไปคุยหรือว่า
เอ่อไม่เคยไม่เคยคุยกับนายกเองนะครับแต่ว่าพยายามฝากเอกสารไปให้นายกแต่ว่าก็อย่างว่าแหละนายกรัฐมนตรีก็มีหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อนายกรัฐมนตรีมอบหมายอำนาจหน้าที่เรื่องหนังสือให้แก่กระทรวงศึกษาธิการแล้ว ถูกต้องนายกก็มายุ่งเกี่ยวอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็พยายามส่งเอกสารไปให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรมานะครับผมก็พยายามชี้ให้เห็นว่า นโยบายนี้มันมีช่องโหว่ที่จะทำให้เกิดความเสียหายได้มากมายมหาศาลนะครับมหาศาลทีเดียว มหาศาลถึงขนาดที่เราจะต้องสูญเสียแผ่นดินก็ได้ในอนาคตด้วยการบริจาคหนังสือเพราะเราไม่รู้ว่าใครจะบริจาคหนังสือเช่นถ้าเผื่อว่าคนที่ไม่ปรารถนาดีหรือปรารถนาชั่วปรารถนาร้ายบริจาคหนังสือแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าประเทศไทยมันเลวอย่างนั้นรัฐบาลเลวอย่างนี้ระบบการปกครองของเราชั่วอย่างนั้นอย่างนี้ ซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆภายในเวลาไม่ถึงสิบปีท้ายที่สุดมันก็เกิดอาการกระด้างกระเดื่องขึ้นมาเหมือนที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอียิปต์ตะวันตะวันออกทั้งหลายมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วก็จากหนังสือทั้งสิ้นทำไมเราไม่ลองศึกษาประวัติศาสตร์ดู ตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์ปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเป็นต้นมาเรื่อยมามันก็มีกรณีอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เกิดขึ้นจากการบริจาคหนังสือนี่แหละให้หนังสืออ่านฟรีๆนี่แหละ
ค่ะสถาบันหนังสือแห่งชาติที่คุณมกุฏเคยคิดมาตั้งนานแล้ว
พยายามครับพยายาม
ยังคงยังอยู่ใช่ไหมคะ
ยังยังคิดอยู่แล้วก็มันก็ยังมีโครงสร้างของมันอยู่แล้วถ้าเผื่อว่ารัฐบาลไหนเห็นว่า หรือในพรรคการเมืองไหนเห็นว่ามันจะช่วยระบบการอ่านของชาติได้ก็ลองหยิบไปพิจารณาดูก็น่าจะดีนะครับ เพราะว่ามัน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 เป็นโครงสร้างที่ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้เข้าข้างซ้ายไม่ได้เข้าข้างขวา มันเป็นโครงสร้างที่ทำขึ้นเพื่อประเทศไทยแท้ๆ หมายความว่าถ้าเผื่อว่าเรามีโครงสร้างอย่างนี้เนี่ยคนของเราก็จะมีโอกาสอ่าน ระบบหนังสือสาธารณะมันจะเกิดขึ้น รัฐบาลจะดูแลเรื่องระบบหนังสือและการอ่านได้ง่ายขึ้น
อืม
ก็เหมือนที่ประเทศเจริญแล้วทั้งหลายเขาทำกันว่ากันจริงๆ เพียงแต่ว่าเราไม่เคยมีใครพยายามร่างโครงสร้างแบบนี้เท่านั้นเอง
มันจะช่วยอุดช่องโหว่ของของปัญหาเด็กที่ไม่รักการอ่านได้ยังไง
ได้ ได้ทั้งหมดก็คือว่าเราจะรู้เราจะมีข้อมูลหมดว่าที่ไหนต้องการอะไรเท่าไหร่ ผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ผมเคยไปสำรวจวิจัยโรงเรียนชั้นประถม
ค่ะ
ก่อนที่เราจะทำงานวิจัยเรื่องเอ่อระบบหนังสือหมุนเวียนในโรงเรียนประถม ปรากฏว่าโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีหนังสือบริจาค หนังสือบริจาคที่ที่เคยนิยมในสมัยนั้นก็คือหนังสือเอ่อของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องพระมหาชนก
ค่ะ
มีอยู่สักประมาณ ยี่สิบ เล่ม ยี่สิบ ก๊อปปี้นะครับ แต่พอเราเดินไปอีกสักประมาณ ห้า กิโล อีกโรงเรียนหนึ่งไม่มีเลย
อืม
เราก็ถามว่าแล้วทำไมไม่แบ่งให้เขาบ้าง เขาบอกแบ่งให้ไม่ได้ เพราะว่าคนที่เขาบริจาคนี้เขาต้องการบริจาคให้โรงเรียนนี้
อ๋อเฉพาะไว้
อ่า คุณจะเอาสิ่งซึ่งเขาให้บริจาคบริจาคให้คุณไปให้คนอื่นไม่ได้
อ้าว
ผิดวัตถุประสงค์
อ่า
ก็ก็กระจุกตัวกันอยู่แค่ตรงนั้น
ใช่ยี่สิบ เล่ม เด็กไม่อ่านอยู่ในตู้ แต่ไอ้นั่นเขาบอกเขาต้องการมาก เขาได้เห็นในทีวี เขาได้เห็นข่าว เขาได้เห็นสื่อต่างๆ มีหนังสือนี้ เขาอยากจะอ่านแต่ไม่มีอ่าน
ค่ะ
ทำอย่างไร มันก็ต้องมีคนกลางสักคนหนึ่งที่จะดูแลรับผิดชอบเรื่องแบบนี้
ค่ะ
อ่ะ คุณมี ยี่สิบ เล่ม คุณแบ่งไปให้คนนั้นหน่อยสิ คุณแบ่งไปให้คนนี้หน่อยสิ อย่าไปติดยึดว่ามันบริจาคให้คุณนะ ใครล่ะจะมาจัดการเรื่องนี้
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังขาดอยู่
ใช่
คนที่มีทั้งหัวคิดว่ามุมมองว่าเล่มไหนเหมาะกับตรงไหนด้วย
ใช่
บริหารจัดการทุกอย่าง
ใช่
อืมแล้วมันจะหาทางออกได้ไหมคะถ้าถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ในอีกสิบปีร้อยปีข้างหน้า เราก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ย รัฐบาลทุกรัฐบาลเข้ามาก็จะวาระการอ่านแห่งชาติ ย้อนกลับไปสิ ถ้าเผื่อว่าคุณอ่านข่าวในอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นนะครับ ย้อนกลับไปสักประมาณเอ่อสิบปีที่แล้วก็จะมีวาระการอ่านแห่งชาติ
ค่ะ
มาอีก สามสี่ ปีวาระการอ่านแห่งชาติ มาอีกแม้กระทั่งรัฐบาลปฏิวัติก็มีวาระการอ่านแห่งชาติ
มีทุกยุคทุกสมัย
ทุกทุกรัฐบาลครับ ทุกรัฐบาล
เราจะหาทางยังไงเอาแบบเอาณณเวลาณจุดนี้นะคะเอ่ออาจจะต้องมองผ่านรัฐบาลไปก่อนอย่าเพิ่งไปพึ่งพาเขามากจะทำยังไงให้เด็กต่างจังหวัดมีมีหนังสืออ่านดีๆอย่างที่คนในเมืองเขามีโอกาสบ้าง
ต้องไม่ลืมว่าการจัดการเรื่องการอ่าน และจัดการหาหนังสือให้เกิดการอ่าน เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ไม่เดินหน้าไม่ได้
พูดอะไรไม่ได้เลยครับ พูดอะไรไม่ได้ ผมพยายามยกตัวอย่างให้ชัดเจนที่สุดก็คือว่า ถ้าผมมีสวนหน้าบ้าน ผมจ้างคนสวนมาทำสวน
ค่ะ
หน้าที่ของคนสวนคือทำสวน แต่ถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งผมตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าคนสวนนอนกระดิกเท้าสูบบุหรี่ ผมก็ต้องบอกว่าคุณไม่ทำหน้าที่ของคุณ คุณต้องไปทำสวนนะไม่ใช่มานอนสูบบุหรี่นะ ทีนี้วิธีคิดของคนทั้งหลายบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำเอง ผมให้เงินเดือนคนสวนให้นอนสูบบุหรี่ แล้วผมไปทำสวนเองอย่างนั้นหรือ ในเมื่อผมมีรัฐบาล รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะจัดการเรื่องหนังสือและการอ่าน ว่ารัฐบาลต้องทำจะบอกว่าเอกชนเป็นคนทำไม่ได้
อืม
เรากำลังจะไปแย่งหน้าที่ของรัฐบาลโดยที่เราไม่รู้ตัว รัฐบาลไหนก็ตามที่เข้ามาบริหารประเทศ สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบก็คือ พัฒนาสมองสติปัญญาของคนในชาติของตัวเองให้ดีขึ้น และกระบวนการนั้นก็คือการอ่านและระบบหนังสือสาธารณะ เพราะอย่าไปคิดว่าเอ้ยเอกชนช่วยกันคิดแทนรัฐบาลไม่ได้ ไม่ได้ และท้ายที่สุดรัฐบาลก็บอกเออดี ก็ทำไปสิ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ จริงๆแล้วยังมีเยอะที่เราจะต้องคุยกัน คือจริงๆตอนนี้เราคุยแค่ปลายทางแค่คนอ่านเท่านั้น จริงๆแล้วยังยังเหลือส่วนของคนเขียนนักวิจารณ์ หรือกระบวนการจัดการในในช่องทางการจำหน่ายอีกหลายๆทางด้วยนะคะวันหลังคงได้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะคุณค่าของหนังสือไม่ได้อยู่ที่ราคานะคะหนังสือฟรีก็ไม่ใช่หมายความว่าจะดีเสมอไป เพราะฉะนั้นถ้ากลับมามองย้อนแล้วสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ เป้าหมายจริงๆก็คืออยากจะให้คนไทยรู้หนังสือมากขึ้น แล้วก็ต้องรู้อย่างที่ดีข้อมูลที่ดีมีประโยชน์กับเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีช่องทางที่จะสามารถฉ้อฉลหาช่องโหว่ทางกฎหมายเข้ามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ นี่คือสิ่งน่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับประเทศไทยณเวลานี้ สุดท้ายแล้วการอ่านคือชีวิตค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ